แล้ว อีหยังก็ได้ สะปุกสะปุอยู่ในเฮือนนะ
มายกมาโยย
เออ
สบายดีพี่น้อง
มา จกออกมาแยกให้สัดส่วน มันเหี่ยนแล้วบ่เนี่ย อันนี้ผักคอส
โอ้ ของขายเยอะแยะพ่อค้า
ผักคอสนี่จะได้น้อยนิดนึง แต่ก็ได้หกต้นพุ้นได๋
สวย สวย สวย
เออ ซิมเบิ่งเด้อ
สวย สวย
อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง
เอาผ้ากันแสงบังให้มันเลยงาม มันบ่ถึงแดดปานใด
งามแท้ โอ้ โอ้ มีหลายแบบ
แม่น นี่ผักกาดแก้ว อันนี้ก็ 20 บาท 80 บาท นี่เหมาบักถั่วให้แน่นี่
เหมา
เหมานะ
อ้าว สองมัดนี่เนาะ
โอเค โอเค จัดให้
นี่ มัดละ 20 เอ้า
มื้อนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดี
ซื้อให้บ่
ซื้อข้าวโพดให้โอ้ย
นี่
ขอบคุณมากๆ เลย
มัดละสักเท่าไหร่นี่ 20 40 80 100 120 ของแถม
โอ้ย มีของแถมด้วย <laughs> น่ารัก น่ารัก พ่อค้าน่ารักมากๆ เอามาทีละถุง เออ ยาย
อ่ะ
สิใส่ถั่ว
เออ ของแถมก็คือหมากเล่น
ดีแล้ว ไว้ใส่ส้มตำเนาะพี่น้อง
ตำหมากนี่แหละนี่ ตำถั่ว เออ ตำหมากถั่วนี่แหละ
ดีมาก ดีมาก
แต่ก่อนนะว่าสิขาย
120 ใช่ไหม
เออ 120 บาท ว่าสิขายแล้วคิดไปคิดมาบ่ขายดอก แถมซะ
แค่นี้ล่ะ เดี๋ยวเอ้ยเหมาให้
หมากถั่วน่ะแถม เอ้ย หมากเล่นน่ะแถม ว่าสิปลูกขาย
หมากสาลีขาวบ่
หมากสาลีแหล่ ขาวกำ
120 บาท คิดพ้อตอนอัน
120
นี่บ่ คิดพ้อตอนอันหยังก็
ตอนเฮ็ดบุญกับยาย
เฮ็ดบุญกับยาย ซ้ำนี่แล้วพี่น้องเบิด 500
ก็ผักช่วงนั้นมันแพง มันบ่
แพงอีหลีเนาะ
มันอึด
เดี๋ยวเก็บของกันนะพี่น้องจ๋า
เอาน้ำมากินกัน แม่เจี๊ยบเด้
วิตามินซี
แม่เจี๊ยบอยู่ในบ่หรืออยู่เฮือน
แม่อยู่ไหน 80 ใช่ไหม
ใช่แล้ว 80 บาท ได้เงิน 80 บาทพี่น้อง
เฮงๆ มันๆ เฮงๆ
ว่าสิได้ 150 บ่ได้ได้เด้อพี่น้อง
มันผักถืกแน่
ผักถืกแน่
เป็นไดเซาเลยบ่ อันนั้น
เอาเป็นโลบ่
ฮู้บ่แม่นหยัง แม่นหยังตอด
สิแม่นงอดน้ำมาแล้ว
เออ
ฮะ
เอาเป็นโลบ่ เฮาสิได้เก็บรวมขะมาให้ เออ เอาขายโล 80
40
40 พันก็ 80 บาท
เออ 80 บาทนะลืม
เสร็จแล้ว
ขายเป็นโลเอา
20 บาท
หากอยากเบิดนี่แหละยังเหลือน้อยๆ นะนึง หากเจ้าลองกินเบิ่งอันโตคอส คอสยาวนะ
แม่น เป็นตาแซ่บอยู่
มันกรอบคือกันกับผักกาดแก้ว
เมื่อวานนี่ซื้อนำอันไปลากนะ เฮานึกว่าผักกาด เพิ่นว่าอาแซ่บมาเอาบ่ผักกาดแก้วหั่นเด้ เฮานึกว่าคือของโตหั่นเด้ คันสิถามนำโตเพราะย่านมันเบิดในงานนั่นนี่หั่นเด้ เออ ก็เลยบอกว่า เออ เอามาเบิ่งดู 40 บาท
แล้วเป็นผักหยัง
เป็นแบบว่า เบิ่ง เอื้อยสิเอามาให้เบิ่ง บ่ตรงอันนั้นเลย
บ่ตรงปกบ่
เอื้อยเลยบ่อยากได้
เบิ่ง ขออนุญาตใส่ขากล้องก่อนพี่น้อง
ขาวนี่
ของเขามันคือเป็นหัววะ มันคือ เขาปลูกใส่อันนั้นบ่ หรือปลูกใส่ดิน
ปลูกใส่ดินคือกันนี่แหละ เธอก็ถ่ายมาเป็นหนามมา
เหรอ
คือว่า
ผักตัวเดียวกันกับเอื้อยคำเราซื้อขึ้นตัว
หาเป็นนิ่มๆ ได้ บ่ได้กรอบได้
คนละ
คนละสายพันธุ์
คนละสายพันธุ์กับของเฮานะ
หาเอิ้นผักกาดแก้ว เฮาก็นึกว่าคือของอันของโตหั่นเด้
แม่นบ่ บ่แม่น
คักอีหลี
เป็นห่อหัว อันนี้ของเขาเจ้าขาย
หากมันก็แซ่บอยู่ แต่ว่ากินแล้วมันบ่กรอบหั่นเด้ มันบ่กรอบ แม่น กรอบ แม่น กรอบคือของ
อันนี้มันนิ่ม
ของเฮาน่ะกัน ของเฮากับตัวหนึ่งน่ะกันนิ่ม บ่กรอบ
นี่ป้าบัวซื้อเมื่อวาน นึกว่าของน้องเอื้อเบิดในงานฮะ ได้ 10 หัว
10 หัวเท่าไหร่
40 บาท ห้าหัว 20 บาท
ป๊าด ห้าหัว 20 บาท เออ 10
เบอร์คือต่างให้ก็จะได้ให้หมู่กัน
เนาะ
เป็นหมู่กันพร้อมเด้พี่น้อง ก็เธอสิต่างเอาให้บ่
ขายที่ตลาดบ่ได้จ้ะ
เออ แม่น
เห็นอยู่ เขาติดเป็นโล คันว่าอันนี้มันก็แยกได้ละ 3-4 ขีดเลย
เนาะ
ส่ำนี้ เขาขายโล
เออ มีสิเนี่ย บ่มีล้างเอาแต่ว่า
อยู่ทางใน เออ ล้างแล้ว น้องบอยเนี่ยล้างวานนี้
เพราะว่ามันสิคือกันกับผักโต
มันบ่กรอบ มันนิ่มๆ ถ้าก็รสชาติก็บ่คือของโตดอก คนละรสชาติกัน
ขม
ขม
คนละรสชาติกันพี่น้อง
กดน้ำบ่ได้
โอ้โห ขมตัวนี้ ขมนิดๆ หรือว่าใบแก่มันบ่
ใบแก่มันก็จะ มันอ่อน มันก็สิเป็นลักษณะนี้เด้
เนี่ยมึง
ก็ 15 บาทไปนะ
ฮะ แม่น เออ ขมๆ
ขม เอาขม
ๆ เอาขม
ๆ ล้างเลยเด้อพี่น้อง อย่าว่าสัตว์นี่
แม่น
ข้างในมันสิเป็นอะไร
เขาหดน้ำบ่ได้ มันขม
กินมันด้วย
กินแล้วว่านี่กับตำมัน กับอันตำ หวานอยู่ข้างใน
หวานบ่
มันขมด้วยแก่
ใบแก่
ใบแก่
เพราะว่าเอื้อยกินหวานเอื้อยสิเอาออกช่วงนี้เด้
แม่น
เอาแต่ที่มัน แต่ก็ขม
แน่เก่ง
เพราะว่าวานนี่กินกับตำมันออกส้มๆ มันหวานแล้วมันบ่ฮู้จักกันเด้
ถ้าของผักกาดแก้วของบ่คือกัน เพราะว่าของเฮากับผักกาดแก้วแต่มันกรอบกว่านี้
ของเฮากับของ
แม้แต่ล้างแห้งก็มันยังแบบกรอบๆๆ นะ มันกรอบนะ
กรอบ
ของเฮาก็หยุดหดน้ำสองมื้อ มาหดเอามื้อคืนเด้อ จักสิเป็นแนวใด
ถ้ากินมื้อเช้าก็บ่ได้ขม
เออ กินมื้อเช้านี่ก็บ่ได้ขม
คันไปเฮ็ดสลัดผักก็สิแซ่บอยู่ แบบว่าเฮาแกะเบิดอันนี้มันนี่เด้ เฮ็ดโลด บ่ต้องหั่นต้องหยังเด้
เฮ็ดเป็นใบเลย
เอื้อยซื้อผักหลายก็เฮ็ดสลัดผักไว้สู่ลูกกิน แมลง
ของเฮาก็
ซื้อน้ำสลัดมาแล้วก็
มื้อนี้ก็ตัดให้อันเจซีลงไปสู่เจตุ้ยกิน เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวสิไปแถมให้สิหลาย
ๆ ยังหน้าหนึ่งอะ จุบัดเจ้าเบิดจะโทรลง มันยังอยู่
ผักกาดแก้วก็ว่าสิตัดให้หลายอยู่ มันผัด มันต้นน้อยน่ะเด้
ส่ำนั้นแหละ พอดีกินเบิดไว พอดีแล้ว จะได้ขาดทุนผู้ปลูกเนาะพี่น้อง ค่าน้ำค่าไฟ
แต่ว่าเวลามันห่อหัวมันก็บ่คือกัน เพราะอันนี้มันห่อหัวมันสิซ้อนขึ้นบ่ ของเฮามันสิกวบเขาเลย
เออ มันคนละแนว
คนละสาย
คนละสายพันธุ์ ของเฮามันโกบลงไปแบบนี้เนี่ย
บ่ เธอถ่ายมา เธอยืนถ่ายในนานเด้ เฮาก็นึกว่า โอ้ คือกันเด้นี่ อันเด้ เออ ก็เลยว่า โอ้ ของน้องเอื้อเบิดแล้วแหละ เบิดในงานบุญแล้วละหั่นนะ ก็เลยว่าเอามา
22 โล
ตะกี้เขาก็ว่าสิปลูกอยู่ตัวนี้ มีเม็ดนะ มี
เออ เห็นอยู่ซองมันนะ
ซองเม็ดนะ หากยังบ่ได้ปลูก
เฮาว่าปลูกตัวนั้นน่ะดีแล้ว
มันหาเม็ด
เอ้า มันยังหาเม็ดบ่ได้ เฮาก็สิปลูกสลับ
เอา แต่ก็อย่าตัดเบิดติล่ะ
ฮะ
ให้มันออกดอกมัน
เคยจ่ง เคยจ่งบ่ได้จักเทื่อ
จ่งแล้วมันบ่อยากออก
มีแต่หาซื้อเม็ดเนาะ
มีแต่แบบไปหาซื้อเม็ดเอา คันสมมุติว่า อัน เฮาเอาเม็ดไว้เองมันบ่ค่อยออก จึงว่า โอ้ยหาซื้อเอา
แม่นๆๆ อันนั้นเขาคัดสายพันธุ์มาแล้วเนาะ
เขาคัดมาแล้ว
หว่านก็ออก
หลายอยู่ ผักคอสนั่น เดี๋ยวนี้นะคิดอยู่ อยากปลูกใส่กล่อง
ของเธอก็มี เธอก็ถ่ายมาให้เบิ่งผักคอสนะ ยาวๆ นะ เธอก็ถ่ายมาของไอ้หลัก เออ ก็เลยบอกว่าเอาโตนั่นแหละ โตห่อนั่นแหละ ก็ถ่ายส่งมาว่าเอาบ่ สิตัดเมื่อบันคืน
อาจจะคม
มันอยากซ้ำเลยเด้นี่ มันฮ้อนเด้ อ่ะ อากาศฮ้อน เฮาบ่เอาซุมนี้นะ เอาซุมในอยู่แล้ว
มันคือขมบ่
เฮ็ดสลัดสู่ลูกกินมื้อแลง
แสดงว่าเนาะ ผักกาดแก้วเฮานะ ซ้ำนี่ก็กินได้ก็บ่ได้ขม
แม่น ของโตน่ะกินได้เบิด
เอาใบเขียวใบแก่จนสีเหลืองกินก็ยังบ่ขม
กินได้ว่าตอนนั้นเด้
ตอนนี้ก็คือขม แต่ว่าเอ้า คิดสิปลูกอยู่ได้นี่นะ ตัวนี้ก็ได้ หากแต่ว่า
ตัวนี้
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนเนาะ หน้าฝนเนาะ
<laughs>
ช่วงนี้มันเขา เพราะว่าช่วงนี้ไผกัน อัน
ผักสลัดธรรมดาเฮายังบ่อยากแซ่บ เฮาตัวอันเฮาซื้อตัวนี้
ผักช่วงนี้มันค่อนข้างหลายนี่ ไผก็เลือกกินเนาะ ตัวใดบ่แซ่บแม่นบ่เอา ช่วงยามฝนนี่ผู้ใดก็ปลูกยาก
ถั่วแหล่นั่นน่ะ ปลูกโลดนั่นน่ะ คักแท้
ขึ้นมาถั่วเขียวตอนนี้
ไผก็บ่มีปลูก
แม่นเดี๋ยวไผก็บ่ได้ปลูกหมากถั่วแหล่
ไผบ่ได้ปลูกเด้อถั่วแหล่น่ะ
เด้ เพิ่นผู้นี้ก็บ้าๆๆๆ ปลูกหมากถั่วอันเขียวอีกก็เด้ มาแวะผักให้เอื้อบัวพี่น้องเอ้ย
แลงไปซื้อน้ำยำมายำสู่ลูกกิน
กินยำบ่มื้อแลง ยำผัก
กินยำค่ะ เมนูผัก
กิน
เด้ ถั่วก็ซอยใส่โลด ขาดแต่แตง แตงน่ะบ่ขึ้นเอื้อบัว
บ่ได้เลยปลูกแตง
แมงไม้กิน
บ่ใส่แตงก็ได้ยำ มะเขือเทศก็มีแหละ
นี่มะเขือเทศก็งามลงไป
เข้าทางแล้วพี่น้อง เฮ็ดยำแล้ว เข้าทางแล้ว เข้าทางแล้ว ซื้อน้ำสลัดมาแล้วก็ต้มไข่ใส่แค่นั้นแหละ
เออ เขามีขายบ่เดี๋ยวนี้
มี มาไงนะ
ต้มไข่
มายองเนสนั่นนะ
เออ ใส่น้ำ
เออ มายองเนส
เป็นถุง
ใส่น้ำตาลเขาเฮ็ดเด้อ อันนี้เฮ็ดบางในงานเนี่ย
อร่อย
ใส่น้ำตาลหน่อยนึง ใส่ โอ้ย หลายอย่างอยู่เลย ทั้งน้ำตาล ทั้งน้ำปลา ทั้งเห็ด ทั้งมะนาว
เอาเพิ่มความส้มความหวาน
เออ เออ
แค่นั้นแหละ
เออ
เพราะว่าถ้าคนบ่มักเฮ็ดก็ใส่แต่มายองเนสโลด กินโลดก็ได้
จักเฮาผัดมักตัวนั้นสิแซ่บ
เพิ่มความเค็มมันก็มาต้มน้ำตาลใส่ เกลือใส่
ต้มไข่ใส่เนาะ แต่มื้อนี้ได้จักอย่างเลยบุ สาม ของเฮาเอามากะสี่ตัวนี้ เนี่ย โอ้ย กินได้แล้ว
กินได้แล้ว
ก็เอาผสมกัน
พอดีแหละข้าวโพด ฝานข้าวโพดใส่น้ำ
เนี่ยได้หมากข้าวโพดอีก โอ้ย ครบเครื่อง
พี่จันเด้ คุณพี่จันซื้อ อ้าว ตื่นเต้นนะว่าสินึ่งเมือวัดได้พี่จันเอ้ย มันทำบ่ทันตอนเที่ยงไงเด้ พอบ่อยนึ่งแล้วพอดีเขาเจ้าเมือก่อน
เออเนาะ เฮาก็ว่าแล้วก็มื้ออื่นบ่ได้ตัดผักเมือ
คันแม่นซั่นก็ได้เอาเมือวัดแล้วข้าวโพดพี่จันนะ ทัน ทัน มันก็ทัน
มื้ออื่นเพิ่นสิเฮ็ดอันหยังก็
สังฆทาน ถวายห้องน้ำ
ถวายห้องน้ำพี่น้อง
เพิ่นบอกอยู่มื้อเช้านี่
แต่พอดีแล้วเฮาก็สิได้เก็บอันมาร่วมในงานเลย
แม่น เพราะว่ามีอันเลี้ยงอาหารเที่ยง อาหารเพล
คันขายก็ โอ้ย จักสิไปเลาะขายกันได้
พอดีแล้วเก็บมาโฮงทานอยู่วัดนั่นน่ะ
ผักกาดดอกเจ้าให้อีกจัก
ผักกาดดอกอีกประมาณบ่ฮอดอาทิตย์ดอก ประมาณ 3-4 มื้อ
เพราะว่ามื้อเช้าก็หย่อนแล้ว
จ่อแล้วได้ ต้นใหญ่ส่ำเก่าเด้อ ใหญ่ ส่ำโปรตีนนี่
นั่นแหละ เอื้อยจะมาผัดใส่เส้น
ซ้ำนี่ซ้ำนี่เลย
ให้น้องบอยกิน น้องบิ๊กกิน
ลำใหญ่
ๆ ผัดคือผัดก๋วยเตี๋ยวโคราชนี่แหละ ใส่ผักกาดซอม ผักกาดจ้อน
รอบนี้เพิ่นจัดเต็มเด้อ
ลงหลาย
ลง 10 นาน 10 แปลง และสิบ่งอีกแล้ว เพราะว่าเอากับผักกาดแก้วออกเบิดแล้วนั้น
ผักกาดดอกมันขายดีอยู่แล้ว
ขายดีอยู่ตัวนี้นะ เพราะว่าตัวนี้เขาซื้อ
เขาเจ้ากิน
มันกินได้ตลอด มันกินกับข้าวได้เนาะ
ตำลวก
ลวกเป็นผักจ้ำแจ่ว
สลัดเพิ่นน่ะก็กำลังใหญ่ ผักคอสก็กำลังบ่งกำลังใหญ่เด้ ตัวนั้นน่ะ ให้เจ้าลองกินเบิ่ง เฮาว่าบ่ขมปานใด
เสียดาย เพราะว่านี่ป้าบัวเฮ็ดตำ โอ้ย ธรรมชาติกินผัก กินผักตัวนี้เลย เป็นง่อยๆ น้องบิ๊กก็ได้
บ่
ของโตเลยกินเทื่อละใบ
เออ
เอาวางไว้แล้วก็ตักตำ ตักตำบักหุ่งใส่แล้วก็เฮ็ดแนวนี้โลดน้องบิ๊กนะ
เออ
คักแท้ๆ พุ่นละกรอบ
กรอบ
มันกรอบ มันบ่ขมตัวนั้น หามันก็กินมื้อเช้านี่ก็ใบแก่มันก็อยากขมแน่อยู่ เพราะว่าเฮาบ่ได้หดน้ำมันเด้
ฝนลง
แต่ดียังฝนลง
สุกแล้วบ่จักเฮ้ยข้าวโพดจ้ะน่ะ
ฝน
เอามาโชว์ดู
ฝนตก แล้วก็เลยว่า เออ
ผักมันยังอยากอ่อนอยู่ บ่ ข้าวโพดนะ ถ้ามันจะอีกอาทิตย์หนึ่งพอดีลูก สงสัยผักแรกเลยนี่ งาม
บ่ ของเขาเจ้านี่
ของไอ้ชัน
เออ
คันตอนนี้
นี่มันเบิ่งสุกแล้วบ่
อ๋อ
โดยเฉพาะมีคนเหมาเนาะ เหมาข้าวโพด เนี่ย ว่ามันนึ่งก็คือมันบ่สีแดง
ผักขายช่วงนี้ก็ค่อนข้าง
ปานนี้เลยเนาะ
10 บาท 20 บาทกันหลายพี่น้องเอ้ย
ของข้าวหันแล่ทั้งแก่นเลยนะ
แม่นบ่
เสียงเพลงใหม่ ใส่
ของฝากจาก กทม. ค่ะ ขอบคุณมากพี่จัน นึ่งเลยนี่ โอ้ย เห็นอยู่บ่ล่ะนี่
ข้อยว่า
คือกันกับของเจ้า
สิเป็นคือกันกับของข้อยในเฮือน
เออ
หมากข้าวโพดตัวนี้นะ
สวยมาก
กึ่งแหล่กึ่งอันนี้
เนาะ บ่ตอนแกะอันบ่ทันได้นึ่งหั่น บ่ทันได้สุกหั่นดำปึ๊ดเลยได้
เหรอ หรือว่ามันบ่ทันแก่บ่ มันแนวใด
มันยังบ่ทันเป็นที
ชิมมึง ชิมได้
ยังฮอดเลย <laughs> ก็สิพันในเฮือนนั่นแหละ อันนี้ก็ได้แถวหนึ่ง
เอามาถึงกะ ป้าบัวก็บอกพ่อน้องบอย นึ่ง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  เตือนทันเพลละผังบ่เพลน่ะนี่ หาบ่ทันแล้ว เขาเจ้าเมือหมดเลย
ลงพุ้นบ่ เขาเจ้าก็อยู่นี่บ่มีสวรรค์
บ่ มันคือบ้านเดียวกัน
เออ ห่างๆ เนาะ
เขตเด้
แยกออกมา แยกออกมาอยู่นา
อยู่นา
เอาไปเอามาก็เป็นบ้าน
มันละเป็นบ้าน
เป็นบ้านน้อย ตะกี้ว่าสิขอขึ้นมันคือบ่ให้แล้ว แฮ่งก็น้อยอยู่ แฮ่งก็สิบินไป
ขอไปขึ้นไป อันช่วงนั้นมันบ่ทันได้มีขัวข้ามห้วยเนาะพี่น้อง
เออ
มันลำบาก ยามฝนเมือวัดน่ะเด้ ก็เลยว่าขอย้ายมาอยู่บ้านติดกันทางนี้ ทางเมืองเพิ่นบ่ให้
เออ เมืองบ่ให้
บ้านน้อยก็ได้แฮ่งก็บินเนาะ บ้านกกบ้านข้าวไปแฮ่งก็สิบินออกฮะ โย่
เพิ่นบ่ให้ ซุมื้อนี่ก็เซาอยากง่ายแล้ว เพราะว่ามันสะดวกสบายเลยเด้บัดนี้อะ ตะกี้โอ้ย นอนน้ำห้วย
น้ำห้วยไหลหลวดๆ หมู่เฮ็ดเวียกหยังอยู่ในวัดก็บ่ได้เมือบ่
บ่แล้ว ติดเพลจักหันก็บ่ได้เมือเด้พี่น้อง มันคาน้ำ
เนาะ
ย่านเลยเนาะ
ฝนตกดูก็เอาไปเอามาไป
เด็กน้อยไปโรงเรียนก็ไปบ่ได้แล้ว คันฝนตกหน้าฝนน่ะ
ว่าหันมีสะพานเนาะ
แต่บ่ทันมีสะพานขวางมันเด้ สมัยเขาป้าบัว แต่ยังน้อย
อันนี้ใหญ่แล้ว
ย่างนี่ได้พี่น้องเอ้ย ไปโรงเรียน
อ่ะ ก็คือว่าคักไหน
ไปก็
มันม่วนได๋ตะกี้นั่น ไปเป็นหมู่เป็นหมู่ ขี่รถถีบหลังกันหลาย หลายหลังกันรุ่น
สมัยน้องเอื้อนี่ขี่รถถีบแล้ว สมัยป้าบัวบ่มีเด้อค่ะ ย่าง
อย่างเดียวอะ
ย่างว่าเขาอยู่บ้าน
ร้านค้าร้านขายก็บ่ได้มีได้โรงเรียน บอกอะไร บอกลูกว่าน้องบิ๊กน้องบอย อัน ถือเงินเมือกินโฮงเฮียนน่ะ สมัยแม่นะลูกเอ้ย น้ำก็กินน้ำบาดาล
น้ำก๊อก
อยากกินก็ไปโยกกิน แม่ว่า
นั่นแล้ว เฮาจึงเป็นนิ่วนั่น กินน้ำก๊อกนั่นแล้ว
อีหลีได้พี่น้อง โฮงเฮียน คันว่าแนวกินไปโฮงเฮียนก็หมากขามหมากม่วงเท่านั้นแหละ สิมีหยัง
กินน้ำบาดาลหลาย มันก็เป็นเนาะ มันสะสมมาแต่ยังน้อย
แม่น เฮาว่า เฮากินน้ำบาดาลอยู่โฮงเฮียนเด้ ใช้ชีวิตอยู่โฮงเฮียนหลายขวบเลย
จักปีเนาะ เฮากินตั้งแต่อยู่ ป.2 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5
จน ม.
เออ จน 4 ปี เอาไปเอามา
เอื้อยแฮงเฮียนฮอด ม.
โอ้ ก็กินน้ำก๊อก
กินน้ำก๊อกตลอดเลย
แล้วคนลาวเฮามันจึงอยากเป็นนิ่ว เขาว่ากินน้ำ
บ่มีน้ำประปา
เพราะกินน้ำ
จะมาแต่แถวบ้าน ร้านค้าก็บ่มี
ร้านค้าก็ยังบ่มี
มันยังบ่ทันมีน้ำอนามัย มีแต่น้ำสางท่ง ก็ไปหาบน้ำสางท่งนะ แต่ว่า
เว้าแนวนี้แล้วน้องวิกก็ โอ้ย หน้ายายบัวเด้ สมัยแม่นะ ไปโฮงเฮียนน่ะนะ ซุมโตก็สำบายแล้ว ขี่มอไซค์แม่ว่า สมัยแม่น่ะย่าง ย่างบ่ย่างล้าเด้พี่น้อง หาบคุไปไว้น้ำสางอยู่กลางท่งเด้ เห็นบ่น้ำสางฮ้างอยู่นะ ในทางมาน่ะ นั่นแหละ หาบ เอาหาบคุหั้นไปวางไว้หั่น แล้วก็ไปโฮงเฮียน
เออ
กลับมาแล้วก็
กลับมาแล้วหาบมาเลย
เอาแบบบ่เสียเวลา
เมื่อยก็เมื่อย หิวก็หิว พี่น้อง แล้วมาหาบน้ำขึ้นมาเฮือนอีกนี่นะ ตอนโตบัวตะกี้นะ
แม่น เฮาก็เคยช่วงเฮาอยู่ผู้เดียวตอนยังน้อยนะ พี่ได้ท่งตอนพี่ลงทางพี่
เนาะ
นา นา
เพราะว่าน้ำสางมันเป็นทางผ่านเด้ แม่ก็บอกว่าเอาหาบคุเมือปะไว้เลย มาแล้วมาเลย
น้ำสางนาให้หลงบ่ทางนี้
เออ แม่นแม่น
เออ หั้นแหละไปหาไปหั้นแหละ ไปแล้วยามมื้อเช้า คันไปสวยก็บ่ได้เด้ เบิด
เบิดอีหลีหั่นแหละ
แบบ
อันนี้คือกันแหละ
น้ำออกบ่อเนาะ
น้ำออกบ่อผัดคือยามแล้งจังซี้นะ ไปแล้วแต่เช้า เขาพาไป ไปหาบ จั่งว่า โอ้ย ทรมานแฮง หาบบ่ได้หาบธรรมดาเด้อ หาบใส่ถัง ถังสี คนก็คนน้อยๆ เจ้า โอ้
เอามาคือแต่เฮาตะกี้เนาะ
เออ
น้ำกินน้ำใช้หาบ พี่น้องเอ้ย ก็ยังรอดมาได้
โอ้ย หาบ พระเจ้าหาบย่างเนาะ เขาหาบขึ้นแต่พังเซ แฮงหนัก
แม่นเนาะ
แต่พังเซบัดสั้น
ไปขวดในเซบ่นี่ ขวดข้างเซบ่
บ่ แล้วก็เอาใส่น้ำเซ
น้ำกิน
ตักเอาในน้ำเซเลยได้บ่
กินน้ำออกบ่อในทางมันก็ออกเป็นน้ำเซแหละ แต่ว่าขวดบ่อ
ให้มันผ่านดินมากลั่นกรองมา
ให้เป็น กลั่นกรองมาดี แต่น้ำใสเฮาน้ำเซ
ไปพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิได้กลับ เพิ่นก็บ่ได้กินดอกพี่น้อง
เพราะว่า ซิมนะแม่ นี่ซิมอันนี้ก่อนนี่
สิมาอุดหนุนใหม่
เออ บ่เป็นหยัง
ผักก็ได้สิเก็บมาอันให้สิหลายๆ อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย รอบนี้ก็ถือว่าจักน้อยอยู่
โอ้ ถือว่าหลายแล้ว บ่น้อยแล้ว นี่เป็นพวงปานนี้นะ 100 เดียว ถือว่าหลายแหละ
ไปเนาะพี่น้อง
เบิดเท่าใด
โอเค เบิดสุขุสุขคน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเอื้อนี่เด้อพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
จังใดก็เอื้อยบัวนี่จองไว้ก่อน
ได้ ได้ ได้
ซื้อของน้องแล้วเฮ้ย
ซิม ซิม
ผักบุ้งน่ะกำลังใหญ่เด้ แต่ว่าของเอื้อยน่ะมันแก่
เออ มันขายนี่เด้ เจ้านี่มาถามอยู่ โซ่เด้ มาแลกขนม